สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาจาพารวยได้มีโอกาสมาคุ้มคำชะโนดค่ะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่าอยากได้หยังขอเลยนี่ค่ะคาถาเพิ่น คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งนะโมสามจบ นี่ค่ะ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งนะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงเพิ่นแล้วก็ตามนี่เลยค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะเด้อ ตามนี้เลย ตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าให้ขอเลยอยากได้หยังขอเลยสำเร็จก็จังมาอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า
นู่นนู่นนู่น ไตต้นจับไอ้นั่นแล้ว ไตต้นจับหวยแล้วนู่น
ไหนคะ เตเติ้ลจับลอตเตอรี่แล้วเหรอลูก
จับไอ้นั่นจับใคร
โอ้จับไข่มังกรเดี๋ยวตามไปกุมารน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวนะคะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวตามนักท่องเที่ยวพี่น้องเจ้าของกันค่ะพี่น้อง โอ้นี่เพิ่นเข้าไปข้างในได้เลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ เหลนไตเติ้ลกำลังจะจับไข่นะคะ หมายถึงไข่ปิงปองค่ะปู จับให้แน่จับได้อะไรคะน้อง เอาให้ รางวัลดูหน่อยค่ะ ได้เลขอะไรครับเอาทีละลูกครับ เมื่อกี้เขาจับลูกไหนก่อน4ลูกแรกน้องไตเติ้ลจับได้เลข4ค่ะเอาลูกที่2ครับผม เลขอะไรครับ9กับ 6
เก้าเก้า
4แล้วก็9ค่ะ4 9ค่ะพี่น้อง
พอแล้วลูกพอแล้ว
เอาอีกลูกหนึ่งสงสัยเขาอีกให้อีกลูกหนึ่งเอาน้องดูดิลูกนี้อะไรลูกที่3 940หรือ049ค่ะน้องไตเติ้ลเลนของน้องจาจาพารวยเองค่ะพี่น้อง
มา
เพิ่นปูอินสมมาสั่นเพิ่นมาขอพรปูอินสมเด้อค่ะเด้อ
น้ำ
อะ สรุปได้เลขอะไรนะ
ไม่แม่
490เนาะ
อันนี้นี่แม่ไม่พอละพอละ
สรุปได้เลข490ค่ะ คำชะโนดได้เลข490เด้อค่ะพี่น้อง ไปลงทุนกันเด้อได้แล้วก็มาแก้บนแจ็คเอนั่นประทัดไหม
ไม่ใช่ไหม
ประทัดจุดไหม กล่องเล็ก299
มันต้องจุด หลังๆเราค่อยมาหมายถึงว่ามันต้องถูกแล้วมาจุด
เหรอ หมายถึงว่าถ้าเราขอแล้วเราสำเร็จก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราขอแล้วสำเร็จก่อนเราค่อยมาจุดถวายท่านใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาตามนั้นเนาะ อันนี้พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีมวยผม พระแม่ธรณีมวยผมอันนี้นักท่องเที่ยวค่ะเพิ่นมา ชม ตอนนี้พี่ศรีค่ะพี่ศรีเพิ่นกำลังขอพร พี่สีน้องตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะมากับพี่น้องเด้อมื้อนี้ พี่สีน้องตุ๊กตากำลังขอพร คำบูชาพระราหู หลังจากขอพรเรียบร้อยเพิ่นก็ปักลงไปในกระถางธูปที่ สถานที่เพิ่นเตรียมไว้ให้ค่ะ
ก่อนก็ได้นะคะ ด้านในจะเป็นภาพปางประจำวันเกิดของเราอธิษฐานขอพรนะคะ
สาธุ
แล้วก็วางแผ่นทองลง
ตอนนี้น้องตุ๊กตาค่ะเพิ่นกำลังขอพรคือกัน อ้าวพี่สีรบกวนเด้อ ไหว้ครบหมดแล้วแม่นบ่ ไหว้จักหม่องแล้วนี่
สองหม่อง
ประมาณจักหม่องแล้ว
สองหม่อง
สองอันนี้อันหม่องสุดท้ายแม่นบ่
ราหูบ่ได้ไหว้
อ่ะออกมาให้เพิ่นไหว้นำบัดนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิขอไหว้นำมาคุยกันทั้งพี่ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะ เอามาไหว้ทั้งพี่บัดนี้เอาเอื้อย อัน มีความรู้สึกจังไดได้มาสถานที่แห่งนี้รู้สึกว่า ตอนนี้พี่ศรีเพิ่นกำลังสิหยอดบุญค่ะพี่น้อง มีความรู้สึกจังไดคะเอื้อยได้มีโอกาสมามื้อนี้มีความปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้มดีใจ
คือมาขอพรหยังแน่เนาะคือว่าเพิ่นให้ขอเลยเด้เพิ่นว่าห้ามบนเด้อ
ขอ
ขอเลยอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอรางวัลที่หนึ่งคือว่าอยากได้อีหยังก็ขอแก้วแหวนเงินทองก็ขอ
ขอละขอโชคขอลาภขอ
ขอรางวัลที่หนึ่งต้องเป้าหมายต้องชัดเจนว่าอยากได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองก็ดีจังซี่นะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองนั่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำมาจังซี่ว่าขอเลยอย่าบ่นเด้อคือว่าอยากได้รางวัลที่1 6 ล้านก็บอกว่าอยากได้รางวัลที่1 6 ล้านให้ผู้ขาสำเร็จในวันที่16พฤศจิกายน2566คันผู้ขาสำเร็จแล้วผู้ขาสิมาถวายประทัดจักหมื่นนัดจังซี่นะ ก็เว้าไปอธิษฐานว่าไงสรุป
ก็ขอให้
ขอหยังขอชัดเจนบ่
โชคขอลาภขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุข
ขอโชคขอลาภนี่ขอจักหมื่นจักแสน
ขอเลขสามตัวตรงๆ
สามตัวตรง
แม่น
เอาที่กำลังเขาซื้อ
แม่น
คันสำเร็จนี่สิมาถวายประทัดเพิ่นจักนัด
โอ้
มันมี500นัด1,000นัดหมื่นนัดสิถวายเพิ่นจักนัด
หวย
อันนี้ถาม
ตรงๆถ้าได้กัน500นัดทันละ
500นัด299 บาทเด้อ
แม่น
เออ
ตามนั้นล่ะ
อ๋อรอดไปเข้าไปสะเดาะเคราะห์บัดนี้พี่ซีเพิ่นคุยกับเพิ่นประมาณหนึงก็สิให้เพิ่นไปรอดค่ะพี่น้องรอดหยังน้อ
รอดพระราหูฝากดวงฝากสิ่งไม่ดีค่ะ
อ๋อเข้าไปได้เลยบ่จ้า
ด้านในจะเป็นภาพปางประจำวันเกิดนะแม่นะอธิษฐานขอพรแล้วก็ลอดออกฝั่งนู้นนะคะ
อันนี้ถอดรองเท้าไว้นี่แม่แม่นบ่คะ
ค่ะ
ไม่ต้องถอดเหรอคะใส่เข้าไปเลย เอาเข้าไปเลยแย่ เข้าไปไหว้ขอพรปู่ ไปเข้าไปเลยค่ะ
พระราหูคืนกินสิ่งไม่ดีนะคะ
ค่ะ สาธุเด้อ ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลย ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยค่ะ สาธุ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อขออนุญาตถ่ายทำเด้อปู่ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องจาจาเข้ามาข้างใน ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นอธิบายให้ฟัง เจ้าหน้าที่เพิ่นอธิบายให้ฟังตามนั่นเลยค่ะ เอาสาธุ เอาหยอดตู้เด้อสร้างบารมีเด้ อย่างไปอีกจักน้อยย่างไปอีกจักน้อย สาธุ
เลข6เหรอ
เสียงซิมซี่หรือเสียงหยังคะหยิบให้เห็นเลยค่ะ
8
68 685
685
3ตัวตรง 685 ค่ะ
ตกสามตัวตรงๆตอนแรกนี่เด้อปูเด้อตอนแรกนี่เด้อ
ไปเที่ยวต่างประเทศแม่นบ่
ลูกเขาสิกลับบ้านกลับซองตัวแข็งแรงให้โชคให้ลาภในตอนแรกเด้อปูเด้อ
จะไปเที่ยวต่างประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวพัฒนาเด้อปูเด้อลาววีพีเด้อสามัคคีปูเอาทุกรายการเลย อันนี้ไอ้นั่นเนาะ ขันเก่า นี่ก็จะถวายขันเก่า อ่ะน้องตุ๊กตาคุยก่อน ตุ๊กตามีความจังไหนเนาะได้มีโอกาสมาไหว้คุ้มคำชะโนด
ก็
มีความปลาบปลื้มดีใจบ่
ดีใจทุกอย่างจ้ะ
อ๋ออธิษฐานหยังวังหัน
อธิษฐานอยากให้เจ้าของนั้นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รักษาตนตัวเจ้าของสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อ๋อ อ๋อ
ที่ร่างกายเจ้าของที่เป็นอยากให้เศร้าให้ส่วงให้เศร้าให้เป็น
อ๋อหมายถึงพยาธิโรคค่าในร่างกาย
แม่น
คันสิ่งใดบ่ดีก็ฝากเพิ่นไว้
จ้ะ
เอาแต่สิ่งดีๆกลับบ้านแล้วได้ขอเพิ่นบ่เพิ่นว่าให้ขอเลยเพิ่นบ่ให้บนขอหยัง
จ้ะ ก็ขอให้เพิ่น
ขอหยังขอ
ขอให้รักษาเจ้าของอยู่แล้วเพิ่น
อ๋อเน้นเรื่องสุขภาพ
จ้ะ
เน้นแต่เรื่องสุขภาพแม่นบ่บ่ได้ขอโชคลาภแม่นบ่
โชคลาภก็เว้าอยู่
ว่าทางไหนเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่รางวัลเท่าใด
ว่าก็อยากให้มีโชคมีลาภ
แล้วลอตเตอรี่3ตัว2ตัวตรง3ตัวตรงหรือจังไดขอว่าหั่น
ก็เว้าแต่เรื่องที่ว่าขอให้โชคซื่อๆบ่ได้เว้า
บ่ได้ระบุราคา
บ่ได้ระบุจ้ะ
คือว่าขอให้มีโชคมีลาภให้มีเงินเทวดามาใส่ใจในเมืองมนุษย์
จ้ะ แม่นจ้ะ
ได้ทำบุญทำบุญกุศล
อยากให้ เบิดโศก อยากให้เบิดโรคเบิดภัยเบิดร่างกายเจ้าของ
อ๋อสิ่งใดที่บ่ดี
สิ่งที่บ่ดีอยากให้ลุล่วงไปด้วยดี
ร่างกายบ่แข็งแรงก็ฝากให้เพิ่นช่วยรักษา
ให้มันรักษาให้
ประมาณนั้นโอเคเอาคร่าวๆเอาสาธุนำเด้อสาธุ ขอโทษนะคะมากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
รอดเอาเลยบ่
มาจากเทื่อแล้วเอ่ย
จ้าเพิ่งจะมาค่ะ
เอาคือกัน
อยู่เขตเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันหังบ่รู้ว่าสิได้มาใกล้เฮาเนาะ
แมน แมนแต่ว่าบ่มีโอกาส
ผมก็สิมาว่ามาก็ขอพรเพิ่น
บ่มีโอกาสสิได้มากหูยินอยู่ว่าเป็นคุ้มคำชะโนดแต่ว่า
แม่นจ้ะ แม่นแม่น
บ่มีผู้ใดพามา
จ้ะบ่มีเพิ่นพามาแล้วก็บ่มีโอกาสแม่นบ่มื้อนี้เป็นมื้อดี
แมน มื้อสันวันดี
วันดีมื้อสวันดีจ้ะมื้อนี้
ได้ขอหยังเพิ่นแหน่เพิ่นให้ขอเด้อเพิ่นบ่ให้บน
อ่ะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่ให้มีโชคมีลาภขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในวันข้างหน้าของเฮานี่ล่ะ
สาธุค่ะสาธุสาธุนำกันเด้อนี่ค่ะสายบุญค่ะพี่น้อง
จ้า จ้า
สายบุญเพิ่นมาเพิ่นก็ให้ข้อมูลประมาณนี้น้องจาจาพารวยกะ ได้ติดตาม ไปนำเพิ่น อันนี้ท้าวเวสค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรเพิ่น นี่ค่ะ โซนด้านหน้าก็ประมาณนี้ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เมื่อกี้น้องจาจา ลอดหม่องนี่ค่ะ ลอดหม่องนี่ ลอดหม่องนี่ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อธิบายไปแล้ว น้องจาอาจจะข้อมูลบ่แน่นปานใดให้เจ้าหน้าที่เพิ่นอธิบายเนาะ พี่น้องจังสิชัดเจน เพิ่นก็อธิบายไปแล้วเบื้องต้น ไปเบิ่งในคลิปได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ด้านหน้าเพิ่น อันนี้ท้าวเวสเพิ่น อันนี้คุ้มคำชะโนดค่ะ ลูบน้องชัยให้รวยปลดหนี้ นี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูบน้องชัยให้รวยปลดหนี้ว่าซั่น อันทางนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ น้องจาจะไปเบิ่ง ตีฆ้องชัยให้รวย ให้รวยทันตา เพิ่นว่า อันนี้คันตีฆ้องนี่สิรวยทันตาเด้อ ยายสีตีฆ้องไป มาตีฆ้องแม่ เฮ็ดบุญอะไรตีฆ้องนำ มา มา ผู้ใดสิมาตีฆ้องคนหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรียกพี่สี พี่สีเพิ่นอยู่ไกล มาตีฆ้องเอ้ย เฮ็ดบุญต้องตีฆ้อง เดี๋ยวปู่มันสิได้รู้ ตีสามเทื่อเด้อ พี่สีกำลังมาค่ะพี่น้อง คันเฮาบ่ตีฆ้องเพิ่นบ่รู้ เพิ่นว่าเฮ็ดบุญเสร็จแล้วตีฆ้องชัยให้รวยทันตา ตีสามเทื่อ เบอร์น่ะ เจ้าตีก่อน ตีสามเทื่อ เอา ตีสามเทื่อเด้อ เอาดังๆ เลย เอาเหมิดแฮงเลย หนึ่ง สอง สาม บัดนี้ไปลูบฆ้องทางพุ้นค่ะ ลูบให้มันดัง เดี๋ยวสิบอกว่าลูบจังใดดัง เดี๋ยวสิบอกให้ มา ลูบน้องชัยให้รวยล้น ให้รวยปลดหนี้ ตอนนี้พี่สี พี่สาวน้องจาพารวยจะมาลูบฆ้องให้เบิ่งก็ได้เด้อ ใส่แหวนบ่ คันใส่แหวนถอดแหวน นี่ลูบทางไหน ลูบทางนี้ ไหน ลูบข้างในอ่ะลูบข้างในก็ได้แล้วถ้าสะดวกเลย ตอนนี้พี่ นั่น ดังแล้วค่ะพี่น้อง ดังแล้ว โอ้พี่สีดังเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ โอ้สาธุ สาธุ สาธุ สุดยอดเลย ตอนนี้พี่สีสมมาตรปรารถนาแล้วเด้อค่ะเพิ่นลูบฆ้องดังดังเอิ้นเพิ่นมาลูบฆ้องดังอีหลีค่ะ บอกให้น้องตุนมาลูบเนี่ยน้องตุนมีบุญวาสนาได้เด็กเขาหน่อยคนนี้ อันนี้ท้าวเวสค่ะพี่น้อง ท้าวเวสสุวรรณคลุ้มคำชะโนดเด้อค่ะเด้อท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ